ลูก1 ปีไม่กินข้าวเลยแม่ลองทำเรื่องกินให้เป็นเรื่องน่าสนุกดูค่ะ นั่นก็คือเปิดโอกาสให้ลูกนะคะ ได้มีส่วนร่วมในการทำกับข้าวนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น ให้ตอกไข่นะคะ ให้ตีไข่หรือว่าให้เด็ดผักนะคะ หรือแม้กระทั่งนะคะให้ลูกค่ะ ได้ทำหน้าที่คือเช็ดโต๊ะจัดจานนะคะ ให้ลูกนะคะได้เลือกใช้ช้อนใช้ส้อมนะคะ ใช้จานใช้แก้วน้ำที่เป็นตัวของเขาเอง แล้วก็เปิดโอกาสให้ลูกนะคะ ได้ช่วยตัวเองในการกินข้าว สามารถให้ลูกนะคะใช้ช้อนตักอาหารกินเอง หรือว่าหยิบจับอาหารกินเองตามแต่ใจเขาได้เลย เขาจะมีความรู้สึกว่าภูมิใจนะคะ ที่เขาค่ะได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำกับข้าวมื้อนี้ให้ตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวทาน แล้วก็อาจจะทำอาหารนะคะ เมนูที่ลูกชอบสัก 2-3 อย่างนะคะ ให้ลูกได้มีโอกาสในการที่จะเลือกกินอาหารที่เขาชอบ ก่อนกินข้าวนะคะ พาไปเล่นพาไปกระตุ้นพัฒนาการนะให้ลูกหิวนะคะ เวลาที่ลูกหิวนะคะ ก็อยากที่จะกินข้าวเพิ่มมากขึ้น และนั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับคนในครอบครัวนะคะ กินไปหอมแก้มกันไปกินไปนะคะ จุ๊บเหม่งกันไปนะคะ ก็จะช่วยเป็นการเพิ่มแรงเสริมเชิงบวกนะคะ ให้ลูกอยากจะกินข้าวเพิ่มมากขึ้น และมีเวลาให้ลูกกินข้าวอย่างจำกัดคือ 30 นาที ถ้าลูกกินหมดนะคะชโยพร้อมกันนะคะ แล้วก็ให้แรงเสริมเชิงบวกนะคะ หรือว่าให้คำชมนะคะ ให้สติกเกอร์นะคะ เป็นของรางวัลและอาจมองหาวิตามินให้ลูกกินเก่งเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างวิตามินกินเก่งนะคะ ของละมุนนะคะ หรือว่าน้องยัมมี่โอนั่นเองด้วยมีไลซีนที่ช่วยเพิ่มความอยากอาหารในเด็กที่ขี้เบื่ออาหาร วิตามินรวมและซิงค์ที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการเติบโตของลูกอายุ1 ปีขึ้นไปสามารถทานได้นะคะ มองหาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่ช่วยทำให้ลูกนะคะ กินเก่งกินได้เพิ่มมากขึ้น แม่ๆที่ซื้อไปบอกว่าลูกกินเก่งได้เพิ่มมากขึ้น แต่อย่าเชื่อนะคะ จนกว่าแม่จะได้ลองด้วยตัวของแม่และลูกเองควรส่งเสริมให้ลูกนะคะ กินอาหารที่หลากหลายครบถ้วนทั้ง 6 หมู่ ผลลัพธ์นี้นะคะอาจแตกต่างกันออกไปในแต่ละคนนะวิตามินกินเก่งนี้กดได้ตะกร้าแม่ค่ะ